แบงค์ห้าสิบบาท นายหลวงรัชกาลที่เก้าก็วันนี้ก็จะมีแบงค์หมุนเวียนของนายหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแบงค์ห้าสิบบาทสภาพสวยสมบูรณ์มาให้ทุกคนได้ไปเก็บสะสมเก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับ